สุขสันต์วันหยุดจ้า มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แป้งแคหยุดงานพอดีค่ะพี่น้อง หยุดครึ่งวันนะคะ ช่วงบ่ายๆ นะคะ เราก็เลยชวนกันค่ะพี่น้อง ไปไสติ ไปสวนพุทราค่ะ สวนพุทรา สวนพุทรา สวนพุทราหรือสวนบักทันค่ะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นสวนบักทันจ้า ได้ข่าวว่าอยู่บ้านเพิ่นมีสวนบักทันเปิดใหม่จ้า เปิดให้เข้าไปกินชิมฟรีได้เลย แล้วก็สามารถเก็บเองนะคะ เก็บเองกินเองค่ะพี่น้อง อยู่ในสวนนะคะ แล้วก็เก็บแล้วก็ชั่งกิโล กิโลละ 25 บาทจ้า ไม่แพงเลย ได้คู่น้อยผู้ละคู่ค่ะพี่น้อง ห้อยศอกไปนี่ละจ้า ผู้ร่วมเดินทางของเรามีด้วยกันสามคนค่ะ หนึ่งหนูเล็ก สองผู้บ่าว สามแป้งแคจ้า เนื่องด้วยว่าสวนบักทันนี่มันก็บ่อยู่บ่ไกลค่ะพี่น้อง อยู่ตำบลปลาขาวค่ะพี่น้อง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งเป็นบ้านของหนูเล็กเองจ้า ทางไปก็บ่ไกลบ่ไกลค่ะ ทางไปนาแป้งแคจ้าพี่น้อง สวนพุทรานี่เพิ่นเพิ่งเปิดได้มื้อวานนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อแรก มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง ได้ข่าวว่ามื้อวานคนเต็มสวนอาญะเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไปฮอดก็บ่มีคนค่ะพี่น้อง มีแต่สามคนนี่ล่ะจ้า บัดเทื่อสิออกมาซั่นตั๋วพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็มายามซั่นตั๋วจ้า มาชมสวนพุทราเหมือนกัน แล้วก็มาเก็บชั่งกิโลคือกันจ้า อ้าว แล้วอยู่ตลาดเพิ่นบ่ขายบ่หนูเล็ก ขายอยู่จ้า แต่ว่าคันเฮาไปลุยสวนจั่งซี้ เฮาก็ได้อรรถรสอีกอรรถรสหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง คือจั่งเฮาไปเที่ยวนี่ล่ะ เที่ยวสวนใกล้ๆ บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ประหยัดน้ำมันค่ะ แต่ว่าก็ได้ความสุขทางใจจ้า ไปฮอดก็หลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ต้นใดกะดก ต้นใดกะดก ก็สะออนสะออนจ้า บัดแล้วก็จักสิเก็บต้นใด ก็มีแต่พากันซี้ไปซี้ไปค่ะพี่น้อง เป็นตาหัวคือหยังนี่ตั๋ว สะออนของเพิ่นจ้า เจ้าของสวนบอกว่าปลูกได้ 2 ปีแล้วจ้าพี่น้อง ปีนี้เป็นกะเริ่มให้ผลผลิตแล้วก็เก็บขายค่ะพี่น้อง เพิ่นก็พากันเก็บขายสองผัวเมียเพิ่นจ้า ถ้าเอาไปตลาดนี่ก็จะมีถุงละ 20 บาท หรือว่าหน่วยน้อยนี่ก็สิเฮ็ดเป็นกิโลละ 25 บาท แล้วก็คัดไซส์เป็นหน่วยใหญ่นะคะ กิโลละ 35 บาทจ้า สำหรับผู้ใดเพิ่นบ่สะดวกที่สิมาสวนคือจั่งหนูเล็กนี่ก็ซื้อกินอยู่ในตลาดก็ได้อยู่จ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ไปขายจ้า ทั้งดกทั้งลมค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เป็นตาสะออน แล้วก็เป็นตาน่าเสียดายค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันลมแฮงแล้วมันก็ดกหลายค่ะพี่น้อง หล่นเต็มพื้นอยู่จ้า เทิงหน่วยน้อย เทิงหน่วยใหญ่ เทิงหน่วยสุก เทิงหน่วยบ่สุกค่ะพี่น้อง สะออนหลาย พออยากใจก็อยากว่าอยากเก็บอันอยู่ต้นอันหน่วยมันหล่นนั่นล่ะจ้าไปกิน อ้าว เจ้าคือว่าจั่งซั้นล่ะหนูเล็ก บ่แม่นหยังเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่อยากอุดหนุนเพิ่น อุดหนุนอยู่จ้า แต่ว่าก็เสียดาย เสียดาย แนมเห็นก็ออนซอนเทิงเสียดายค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากมาแวะชมแวะเที่ยวคือจั่งหนูเล็กก็มาได้เด้อจ้า พิกัดบ้านปลาขาว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญจ้า มาเทิงเก็บกิน เทิงเก็บชั่งกิโลกลับบ้านไปต้อนผู้อยู่เฮือนนำจั่งซี้เลยจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้า เจ้าของสวนใจดีทั้งแจกทั้งแถมเลยจ้า